ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Monster Ecology รายการที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับมอนสเตอร์ต่างๆในโลกของ Monster Hunter และในครั้งนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับมอนสเตอร์ผู้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมังกรดินทราย Barroth หรือว่า Barroth เดินทางเข้าไปยังเขตที่แห้งแล้งจะพบกับสายพันธุ์มังกรสัตว์ขนาดกลางที่มีลักษณะหัวของมันเหมือนกับสวมมงกุฎอยู่ และถึงแม้ว่ามันจะเป็นมอนสเตอร์ที่มีขนาดร่างกายที่เล็กที่สุดในบรรดาสายพันธุ์มังกรสัตว์ขนาดกลาง แต่ทว่าร่างกายของมันนั้นก็มีระดับของร่างกายเทียบเท่ากับเหล่ามังกรบินทั่วๆไป ตัวของมันนั้นมีพลังและความเร็วมากกว่าที่เห็น เนื่องจากความแข็งแรงของช่วงขาที่พัฒนาเป็นอย่างมาก อาหารหลักของมันจะเป็นจำพวกแมลง ซึ่งลักษณะการกินของมันนั้นหาได้ยากมากในหมู่มังกรขนาดใหญ่ และในบรรดาเหล่าแมลงทั้งหลายที่มันชอบมากที่สุดก็เห็นทีจะเป็นออทารอสหรือว่ามดฮาโคบี ดังนั้นแล้วจึงสามารถที่จะเห็น Barroth ทำการพุ่งชนรังมด และทำการไล่กินเหล่ามดที่โผล่ออกมาได้อยู่บ่อยครั้ง ตัวของมันนั้นถูกเรียกอีกอย่างว่ามังกรดินทราย เนื่องจากมันมีระบบนิเวศที่เกี่ยวข้องกับโคลนอย่างใกล้ชิด พวกมันมีนิสัยที่ชอบสร้างอาณาเขตอยู่รอบๆบริเวณบ่อโคลน และมักจะฝังตัวเองลงไปอยู่ในโคลนจนแทบจะมิดหัวของตัวเอง ส่วนบนของหัวที่ดูคล้ายกับเป็นมงกุฎนั้นจะมีรูอยู่บริเวณรอบๆ ซึ่งรูเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นจมูกของมันนั่นเอง ดังนั้นแล้วมันจึงไม่มีปัญหาในการเอาตัวเองจมลงไปในโคลนจนแทบจะมิดหัวแบบนั้น เพราะตราบใดที่รูนั้นยังอยู่เหนือโคลน มันก็ยังสามารถที่จะหายใจอยู่ได้นั่นเอง ว่ากันว่าสาเหตุของการดำลงไปในโคลนนั้นเป็นการป้องกันตัวเองจากแสงแดดและความแห้งแล้ง แต่ถ้าจะว่ากันตามอีกทฤษฎีหนึ่งนั้นก็คือเป็นการปกป้องร่างกายของมันจากเหล่าปรสิตต่างๆได้ด้วย โคลนจำนวนมากที่ทำการทับถมอยู่ในบริเวณเปลือกนอกของมันนั้นมีน้ำหนักมากกว่าที่คิดเอาไว้มาก ดังนั้นจึงแสดงให้เห็นถึงความแข็งแรงของขาทั้งสองข้างที่ช่วยพยุงตัวมันเอาไว้ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้โคลนเหล่านี้ก็ยังคงช่วยปกป้องความเสียหายที่เกิดขึ้นจากไฟซึ่งเป็นจุดอ่อนดั้งเดิมของมันได้เป็นอย่างดี ในกรณีที่จะต้องทำการปะทะกับมันและต้องการที่จะเอาโคลนเหล่านี้ออกจากตัวมัน การใช้น้ำจะสามารถทำได้โดยง่าย แต่ถึงอย่างไรก็ตามตัวของ Barroth เองนั้นกลับมีความต้านทานธาตุน้ำที่สูงมาก ดังนั้นเพื่อการนี้แล้วความฉลาดในการตัดสินใจของเหล่าฮันเตอร์จึงจำเป็นอย่างมากในการล่า Barroth ทั้งตัวของมันนั้นจะถูกหุ้มไปด้วยเปลือกหนาที่แข็งมาก แต่สำหรับส่วนหัวของมันนั้นจะแข็งเป็นพิเศษ ซึ่งว่ากันว่าการที่จะทำลายบริเวณหัวของมันนั้นแทบเป็นไปไม่ได้เลย หากใช้อาวุธประเภทฟัน ทางด้านขาหน้าของมันนั้นจะมีขนาดที่เล็ก ส่วนกรงเล็บของมันนั้นเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีความคมสักเท่าไหร่นัก เนื่องจากว่ากรงเล็บของมันนั้นถูกใช้สำหรับในการขุดดินและโคลนเป็นหลัก แต่ทว่ากลับกลายเป็นวัสดุที่ต้องการของเหล่าฮันเตอร์ และเมื่อมันโกรธก็ดูเหมือนว่าจมูกของมันจะหายใจไม่ค่อยได้ และจะมีไอน้ำพุ่งขึ้นมาจากท่อบริเวณหัวของมันแทน ในสายพันธุ์ของพวกมันนั้นจะให้ความสำคัญสูงสุดกับการรักษาโคลนซึ่งเปรียบเป็นเหมือนเส้นชีวิตของพวกมัน ดังนั้นมันจึงมีความหวงถิ่นฐานที่ค่อนข้างสูงและจะไม่ยอมให้กับผู้ที่ทำการบุกรุกเข้ามายังอาณาเขตของมัน ดังนั้นแล้วพวกมันก็พร้อมที่จะทำการเผชิญหน้ากับมอนสเตอร์ต่างๆแม้กระทั่งมังกรไฟเพศเมียอย่างริโอเรอาหรือว่าเหล่ามอนสเตอร์ที่มีขนาดใหญ่กว่ามัน มันก็พร้อมที่จะสู้เพื่อที่จะทำการปกป้องอาณาเขต ดังนั้นจึงสามารถเห็นได้ว่ามันมีความหวงอาณาเขตของตัวเองมากเพียงแค่ไหน แต่ทว่าในบริเวณพื้นที่บ่อโคลนนั้นก็ยังมีมอนสเตอร์อย่างปลามังกรโคลนชูราโทโดสอาศัยอยู่ด้วยเช่นกัน ดังนั้นพวกมันทั้งสองนั้นจึงเปรียบเสมือนเป็นไม้เบื่อไม้เมาของกันและกัน หากพวกมันตัวใดตัวหนึ่งเห็นอีกตัวหนึ่งอยู่ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงแล้ว มันก็จะเริ่มทำการเข้าโจมตีใส่กันอย่างรุนแรง จากตามรายงานดูเหมือนว่าความสามารถของทั้งสองนั้นจะเท่าๆกัน และการต่อสู้ก็มักจะจบลงที่ทั้งสองฝ่ายต่างได้รับอาการบาดเจ็บ เมื่อมีผู้บุกรุกเข้ามาใกล้ มันจะโผล่ขึ้นมาจากโคลนและทำการสะบัดโคลนออกจากร่างของมันเพื่อทำการข่มขู่ ซึ่งปริมาณโคลนที่ถูกสะบัดออกมานั้นมากพอที่จะทำให้ร่างของผู้บุกรุกจมลงไปอยู่ใต้กองโคลนได้ และถ้าหากว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมถอยออกไปจากการขู่นี้ มันก็จะเริ่มทำการขับไล่ด้วยความรุนแรงและก้าวร้าว ความเร็วที่เกิดจากความแข็งแรงของขาทั้งสองข้าง บวกกับความแข็งแรงของหัวของมันทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่น่ากลัวมาก หากเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กก็จะถูกซัดให้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าได้อย่างง่ายดาย หรือถ้าหากเป็นหินก้อนใหญ่ก็จะสามารถถูกทำลายลงได้ภายในพริบตา Barroth ตัวผู้ที่มีอาณาเขตที่กว้างขวางนั้นจะสามารถดึงดูดให้ตัวเมียเข้ามาหาได้ง่ายกว่า ดังนั้นแล้วในช่วงต้นฤดูแล้งจะสามารถเห็น Barroth ตัวผู้ทำการต่อสู้กันเพื่อทำการแย่งชิงอาณาเขต โดยการใช้หัวชนกันได้อยู่บ่อยๆ ตัวผู้ที่เข้มแข็งและมีพื้นที่อาณาเขตที่กว้างขวางก็จะทำการเปิดรับตัวเมียหลายตัวเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของมัน แต่ถึงอย่างนั้นกะโหลกศีรษะที่มีขนาดใหญ่ก็ยังคงเป็นสิ่งดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีอีกด้วย ว่ากันว่า Barroth ตัวผู้ที่มีกะโหลกใหญ่โตและสวยงามมากแค่ไหน ก็จะยิ่งทำการดึงดูดตัวเมียได้มากขึ้นเท่านั้น และนอกจากการดูแลโคลนที่ติดอยู่ตามตัวของมันแล้ว มันยังมีนิสัยที่ชอบเอาหัวถูไปกับพื้นเพื่อทำการขจัดสิ่งสกปรกที่จะไปอุดตันรูจมูกของมัน แต่ก็มีอีกทฤษฎีว่าไว้ว่าพฤติกรรมนี้น่าจะเอาไว้ใช้เพื่อทำการควบคุมน้ำหนักและจุดศูนย์ถ่วงของกะโหลกของมันนั่นเอง Barroth ตัวผู้นั้นจะมีขนาดหัวที่ค่อนข้างใหญ่กว่าตัวเมีย แต่ถึงอย่างนั้นการจะแยกเพศของพวกมันก็เป็นไปได้ยากหากจะมองดูเพียงแค่รูปร่างภายนอกเพียงอย่างเดียว ตัวเมียที่ได้รับการยอมรับจากตัวผู้ให้เข้ามายังบริเวณอาณาเขตของมันก็จะเริ่มทำการออกไข่บริเวณกองโคลนซึ่งมีลักษณะเป็นเนิน โดยจะมีไข่ของพวกมันอยู่ราวๆประมาณ10 ฟองขึ้นไป ไข่เหล่านี้จะได้รับความอบอุ่นจากความร้อนใต้พื้นดินและจะทำการฟักออกมาเป็นตัวหลังจากนั้นภายในเวลาไม่กี่เดือน ตัวอ่อนของมันนั้นจะมีลักษณะเหมือนกับตัวเต็มวัยทั้งหมดยกเว้นเพียงแค่ขนาดร่างกาย และมันจะไม่ยอมออกห่างจากบ่อโคลนจนกระทั่งโตได้ในระดับหนึ่งและจะทำการเจริญเติบโตด้วยการกินแมลงที่อยู่ในบริเวณนั้นเป็นอาหาร การที่มันอาศัยอยู่ในบริเวณบ่อโคลนที่มีความหนืดสูงมากตั้งแต่ยังเล็กนั้นเป็นผลทำให้ขาของมันมีความแข็งแรงสูงมากขึ้นโดยธรรมชาติ กะโหลกศีรษะจะโตมากขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดมันก็สามารถที่จะใช้เป็นอาวุธได้อย่างภาคภูมิใจ เปลือกนอกที่แข็งแกร่งเสริมการป้องกันด้วยโคลนจึงทำให้มันเป็นมอนสเตอร์ที่ดูราวกับว่าสวมเกราะอยู่ นอกจากนี้โคลนบนร่างกายของมันยังสามารถที่จะนำมาทำเป็นปุ๋ยเพื่อใช้ในการทำนา อีกทั้งหางของมันนั้นก็ยังเป็นที่รู้จักกันดีในความอร่อยซึ่งมีการซื้อขายกันอย่างแพร่หลายอีกด้วย สำหรับบาบารอสสายพันธุ์ย่อยหรือว่า Jade Barroth นั้นจะเป็นสายพันธุ์ที่ได้ทำการย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยไปยังบริเวณดินแดนน้ำแข็ง มันจะมีหัวที่ใหญ่กว่าและแข็งแรงกว่าสายพันธุ์ปกติ มันจะมีนิสัยที่ชอบทำการกลิ้งไปกลิ้งมาบนพื้นดินที่ปกคลุมไปด้วยหิมะหรือว่าน้ำแข็ง และด้วยลักษณะแบบนี้นี่เองจึงทำให้มันถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามังกรทำลายน้ำแข็ง และเช่นเดียวกันกับสายพันธุ์ปกติมันจะทำการกินแมลงเป็นอาหารแต่เนื่องจากถิ่นที่อยู่ของมันอาหารหลักของมันจึงเป็นพวกบูนาฮานะเป็นหลัก มันชอบที่จะปกคลุมร่างกายของมันด้วยน้ำแข็งจากเมือกตามร่างกายของมันที่ทำหน้าที่ยึดน้ำแข็งเอาไว้เหมือนกับสายพันธุ์หลักที่ชอบเอาโคลนมาปกคลุมตามร่างกายนั่นเอง และโดยการที่มันเอาน้ำแข็งมาคลุมตัวส่งผลให้เปลือกที่แข็งของมันอยู่แล้วยิ่งแข็งมากขึ้นไปอีก ตัวที่มีความแข็งแกร่งมากจะทำการเข้าไปอยู่อาศัยในพื้นที่ที่เย็นมากกว่า วัสดุที่ได้จากตัวที่แข็งแกร่งนี้จะมีความเย็นจัดมากซึ่งสามารถทำให้เกิดอาการบวมจนกลายเป็นหนองได้หากไปสัมผัสเข้าโดยที่ไม่มีอะไรป้องกัน ลักษณะโดยทั่วไปนั้นก็จะคล้ายคลึงกับสายพันธุ์ปกติมันจะทำการสะบัดน้ำแข็งเพื่อทำการขู่ศัตรูที่ล้ำเขตของมันเข้าไป และเมื่อเห็นว่าการขู่ไม่เป็นผลมันก็จะเริ่มทำการจู่โจมทันที และเนื่องจากเมือกที่อยู่ตามตัวของมันจึงทำให้การละลายน้ำแข็งเป็นไปได้ยาก ดังนั้นการโจมตีใส่มันจึงสามารถทำได้ยากกว่าสายพันธุ์ปกติ และถ้าหากสามารถเอาน้ำแข็งที่ติดอยู่ตามตัวของมันออกไปได้แล้วเราก็จะสามารถมองเห็นเปลือกสีน้ำเงินอมเขียวที่สวยงามของมันได้ เช่นเดียวกันกับสายพันธุ์ปกติ มันเก่งในการเอาหัวโขกและวิ่งเข้าใส่ แต่สิ่งที่ทำให้น่าประหลาดใจนั้นอยู่ที่ว่า แม้ว่ามันจะทำการวิ่งด้วยความเร็วเต็มที่บนพื้นน้ำแข็งก็ตาม มันก็สามารถที่จะเข้าโค้งได้โดยที่ความเร็วไม่ตกลง นอกจากนี้มันยังรู้จักไปทั่วในนามของ Snow Dumper จากนิสัยที่ชอบเอาหัวโขกกับพื้นจนน้ำแข็งและหิมะกระจายไปทั่วเหมือนกับโดนระเบิด นอกจากนี้มันยังสามารถใช้กะโหลกศีรษะของมันเพื่อขุดน้ำแข็งให้พุ่งเข้าใส่ศัตรูได้อีกด้วย และแน่นอนว่าเนื้อหางของมันนั้นก็เป็นที่ต้องการในการนำไปทำเป็นอาหารเช่นเดียวกันกับสายพันธุ์ปกติ และด้วยความที่ว่ามันทำการอาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่เย็นจัดนั้น หางของมันจึงถูกเหมือนกับแช่น้ำแข็งเอาไว้ จึงทำให้มีรสชาติที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นความต้องการและราคาของวัตถุดิบจึงมากขึ้นกว่าสายพันธุ์ปกติ แต่อย่างไรก็ตามสายพันธุ์ย่อยของ Barroth นั้นเกิดมาจากพลังในการต่อสู้ที่สูง และสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่มันทำการอาศัยอยู่ ดังนั้นแล้วจำนวน hunter ที่ได้รับอนุญาตให้ทำการล่ามันได้จึงมีจำนวนจำกัดเอามากๆ จึงทำให้วัตถุดิบแต่ละชนิดรวมไปถึงหางของมันจะมีราคาที่สูงขึ้นไปกว่าสายพันธุ์ปกติอยู่หลายเท่าตัว นอกจากนี้การนำหางของมันมาประกอบอาหารจะต้องใช้ทักษะที่สูงมากในการปรุง ดังนั้นสำหรับคนทั่วไปแล้วจึงแทบจะเป็นอาหารที่ไม่เคยได้ลิ้มลองเลย สำหรับเรื่องราวของมังกรดินทราย Barroth ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณชอบ Monster Ecology ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง พบกันเป็นประจำกับ Monster Ecology สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ